พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว เรื่องศิลปินผู้ไร้แขนขวา ทมรักศิลปะ เขาชอบวาดภาพสีน้ำมันเป็นชีวิตจิตใจ ครอบครัวของทมเข้าใจความต้องการนี้ดีจึงสนับสนุนให้ทมได้วาดภาพอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด ทมก็กลายเป็นศิลปินเอกด้านวาดภาพสีน้ำมัน ผู้คนต่างชื่นชอบภาพวาดของเขา และพากันเข้าชมนิทรรศการแสดงภาพวาดของทมจนแน่นขนาดทุกครั้ง ทมมีความสุขในงานที่เขารักได้ไม่นาน วันหนึ่ง อุบัติเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่ทมกำลังข้ามถนนอยู่นั้น จู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาเฉี่ยวเขาจนล้ม และมีรถ10 ล้ออีกคัน วิ่งมาทับแขนของเขาจนบี้แบน ทมสลบไปเพราะความตกใจและเจ็บปวด ครั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลและแขนขวาของเขาก็หายไป แม่ แม่ เขาร้องเรียกแม่ด้วยความตกใจ โดยที่ไม่รู้หรอกว่าจะมีแม่อยู่ในห้องนั้นหรือไม่ แต่แม่ของเขาก็อยู่ที่นั่น พร้อมด้วยพ่อและพี่ๆน้องๆของเขา ทุกคนต่างมาเฝ้าทมด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อะไรลูก อะไร แม่และทุกๆคนรีบพุ่งมาที่เตียงของทม ต่างก็ดีใจที่ทมรู้สึกตัวสักที แขนผม แขนขวาของผม ทมร้องเหมือนคนเสียสติ มือซ้ายของเขาป่ายไปมาตรงที่ว่างซึ่งควรจะมีแขนขวาวางอยู่ แต่ทุกสัมผัสคือความว่างเปล่า โธ่ลูก รอดมาได้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว เสียแขนขวาไปแค่แขนเดียวช่างมันเถอะ แม่ของทมครางน้ำตาไหลลิน ทมรู้สึกหมดหวังกับแม่ เพราะเขาไม่เชื่อว่าคำพูดของแม่คือความจริง เขาหันไปหาพ่อซึ่งยืนอยู่ข้างๆแม่ พ่อ แขนขวาของผม แขนขวาของผม เขายังคงร้องถามอยู่อย่างนั้น พ่อของทมเป็นคนมีสติหนักแน่น จึงควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุด ค่อยๆเล่าให้ทมฟังว่า ลูกเอ๋ย เจ้าโดนรถเฉี่ยวและล้มลงไปบนถนน รถ10 ล้ออีกคันขับมาด้วยความเร็วจึงหยุดไม่ทันและทับเอาแขนขวาของเจ้า หมอพยายามช่วยต่อแขนให้ลูกแล้ว แต่กระดูกข้างในแตกละเอียดเกินกว่าจะเยียวยา แต่ถ้าปล่อยไว้แผลข้างนอกก็จะเน่าจนเป็นอันตรายถึงชีวิต หมอจึงต้องตัดแขนขวาของเจ้าออกเสีย แม้จะมีคนรอบข้างให้กำลังใจ แต่ศิลปินก็ต้องใช้มือขวาในการวาดภาพ ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ ทมก็ไม่อาจทำใจยอมรับได้ เขานั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่หลายวัน หัวใจของทมหมองเศร้าเพราะไม่มีมือขวาไว้จับพู่กัน และยิ่งต้องทำใจยอมรับว่าความเป็นศิลปินเอกของเขาและเสียงชื่นชมของผู้คน คงต้องหายไปพร้อมกับมือข้างนั้นด้วย ความทุกข์ของทมทำร้ายคนทั้งครอบครัว ไม่มีใครมีความสุขที่เห็นทมเป็นแบบนี้ ในที่สุด แม่ซึ่งกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันก็พูดกับทมว่า ลูกเอ๋ย ถึงไม่มีแขนขวาเจ้าก็ยังมีมือซ้ายนี่ คำพูดของแม่จุดประกายความคิดให้ทม ใช่แล้ว ยังมีมือซ้าย เขาจะลองเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายวาดรูปดู ทมหันมาจับพู่กันอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาใช้มือซ้ายหัดแต่งแต้มสีสันให้แก่ภาพวาด ทุกคนในครอบครัวต่างเอาใจช่วย พวกเขาอยากให้ทมกลับมาเป็นทมคนเดิม แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ง่ายอย่างที่คิด คนที่เคยถนัดมือขวา จะให้เปลี่ยนมาใช้มือซ้ายก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งต้องวาดรูปที่ใช้ฝีมือมากจึงจะวาดได้สวยงาม ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ หลังจากลองวาดมาแล้ว รูปแล้วรูปเล่า ทมก็ยังวาดได้ไม่ดี ลายเส้นที่เคยงามวิจิตรกลับบิดเบี้ยวอย่างไม่น่าให้อภัย สีสันที่เคยเพลิดพริ้งแพรวๆก็เลอะเทอะเพราะผสมสีไม่ดีพอ ในที่สุด ทมก็ถอดใจทิ้งพู่กันลงพื้นด้วยความหงุดหงิด และกลับมาเป็นคนซึมเศร้าตามเดิม ความทุกข์จึงกลับมาเยี่ยมคนในครอบครัวของทมอีกครั้ง วันหนึ่ง พ่อพาทมไปดูงานแสดงภาพวาดสีน้ำมันที่จัดในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ทมเดินดูภาพแต่ละภาพด้วยความรำคาญใจ แม้จะขาดแขนขวา แต่สายตาของศิลปินเอกก็ยังคงอยู่ ทมเห็นข้อบกพร่องในแต่ละภาพและคิดว่า ถ้าเป็นเขา เขาจะไม่ลงสีภาพแบบนั้น จนกระทั่งมาถึงภาพวาดในกรอบสุดท้าย ซึ่งตรึงตาตรึงใจทมไว้จนพูดอะไรไม่ออก ภาพนั้นเป็นภาพวาดของผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังใช้เท้าวาดรูปอยู่ในสวนหลังบ้าน ทมเห็นภาพนั้นแล้วเกิดความประทับใจขึ้นอย่างฉับพลัน เขาอยากพบคนวาดภาพภาพนี้ พ่อจะพาลูกไปเอง พ่อทมบอก และรีบไปติดต่อคนจัดงานเพื่อขอที่อยู่ของคนวาดภาพดังกล่าว สองพ่อลูกใช้เวลาเดินทางไม่นาน ก็มาถึงบ้านของศิลปินคนนั้น ซึ่งเป็นบ้านไม้เล็กๆ อันแสดงถึงความสมถะของผู้อาศัย หญิงชราคนหนึ่ง เดินออกมาต้อนรับด้วยไมตรีจิต และทันทีที่ได้รู้ความตั้งใจของทม นางก็รีบเชื้อเชิญให้แขกเข้าบ้านด้วยความยินดี ลูกสาวของฉันต้องดีใจแน่ๆที่มีคนมาเยี่ยม แกเอาแต่วาดรูปอยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ทมและพ่อเดินตามหญิงชราเข้าไปในสวนหลังบ้าน ทมนึกเอะใจที่เห็นสวนแห่งนี้เหมือนกับสวนในภาพวาดนั้นไม่ผิดเพี้ยน และถึงกับตะลึงพรึงเพริดเมื่อได้พบกับศิลปินผู้วาดภาพนั้น สวัสดีค่ะ ศิลปินสาวหันมาทักทายแขกด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจ เธอไม่มีแขนเลยทั้งสองข้าง และกำลังใช้เท้าคีบพู่กันแต่งแต้มสีสันลงบนผืนผ้าใบของเธออย่างชำนิชำนาญ คุณ ทมไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี หญิงสาวพยักยิ้มด้วยความเข้าอกเข้าใจ เธอไม่ใช่คนสวย แต่กลับมีรอยยิ้มที่งดงามมาก เรียกว่าแก้วก็ได้ค่ะ เธอมองไปที่แขนขวาซึ่งไม่มีอีกแล้วของทม อุบัติเหตุใช่ไหมคะ คงเพิ่งจะเกิดขึ้น ทมประหลาดใจ คุณทราบ แก้วหัวเราะสดใส ตอนที่ฉันเพิ่งเสียแขนทั้งสองข้างไปเพราะอุบัติเหตุ ฉันก็เป็นแบบคุณละค่ะ หวาดกลัวชีวิต ใบหน้าเต็มไปด้วยความหมองเศร้า จิตใจก็แสนหดหู่ นั่นเป็นเพราะเรายังไม่อาจทำใจยอมรับการสูญเสียนั้นได้ ทั้งๆที่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว แต่ดูเหมือนคุณจะจัดการกับมันได้ดี ทมกล่าวอย่างชื่นชม ไม่ดีนักหรอกค่ะ 3 ปีทีเดียวก็จะกลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้ง แต่พอทำใจได้ มันก็จะผ่านไปเหมือนไม่เคยเกิดกับเรามาก่อน แม่ของแก้วและพ่อของทม เดินเข้าไปในบ้านโดยปล่อยให้ลูกๆนั่งคุยกันตามลำพัง ทมมองแก้วใช้เท้าวาดภาพอย่างเพลิดเพลิน ภาพวาดของแก้วช่างงดงามยิ่งนัก ผมก็เป็นคนวาดภาพคนหนึ่ง เขาพูดขึ้น แก้วเงยหน้ามองทมด้วยความสนใจ ชีวิตผมอยู่ได้เพราะมีมือขวาให้วาดภาพ แต่พอเสียมือข้างนี้ไป ผมก็แทบบ้า เมื่อคิดว่าจะไม่ได้วาดรูปอีก จนกระทั่งเห็นภาพที่คุณวาด ซึ่งที่แท้ก็เป็นภาพตัวคุณนั่นเอง ฉันวาดด้วยกระจกนะคะ แก้วบอกด้วยรอยยิ้ม เธอวางพู่กันในเท้า แล้วหันมาพิจารณาทมอย่างจริงจัง คุณยังดูดีทุกอย่างเลย แค่แขนขวาหายไป แต่คุณก็ยังมีแขนซ้าย ทมหัวเราะเฟื่อนๆ คุณกำลังจะบอกให้ผมใช้มือซ้ายวาดรูปเหรอ ผมลองแล้ว ไม่มีประโยชน์หรอก เขาส่ายหน้า แก้วยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า แล้วคุณคิดว่าฉันหัดใช้เท้าเขียนหนังสือมาตั้งเด็กๆหรอคะ แล้วคุณก็คิดว่าการใช้เท้าจับพู่กันจะง่ายกว่าการหัดใช้มือซ้ายให้วาดภาพได้อย่างนั้นหรอ คุณโทม คุณยังโชคดีกว่าฉันมากนะ ชะตากรรมอาจจะแย่งชิงแขนขวาของคุณไป แต่ไม่ได้พรากพรสวรรค์จากคุณไปด้วย อย่ายอมแพ้นะคะ มาช่วยกันวาดภาพดีๆให้คนดู ดูแล้วมีความสุขกันดีกว่าค่ะ คำพูดของแก้ว สร้างกำลังใจให้ทมอย่างท่วมท้น แรงบันดาลใจในการวาดภาพของเขากลับมาอีกครั้ง ทมรีบกลับบ้านและหัดใช้มือซ้ายวาดภาพ ทุกวันทุกคืน แน่นอนมันไม่สำเร็จในทีแรก ทมต้องใช้เวลาฝึกมือซ้ายอยู่นาน และตั้งมั่นว่าจะไม่ทิ้งพู่กัน จนกว่าจะวาดภาพได้เหมือนเดิม จนในที่สุดเขาก็ทำได้ ภาพวาดของทมกลับมาเป็นที่รู้จักในฐานะภาพวาดของศิลปินเอกอีกครั้ง เธอทั้งหลาย การไม่ดูถูกตนเองเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิต จริงอยู่ เราอาจจะมีน้อยกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะดีเท่าคนอื่นไม่ได้ ถ้าเธออยากประสบความสำเร็จ เธอต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี หรือเป็นให้ได้ซะก่อน ยอมรับความจริงให้ได้ ว่าเรามีอยู่เท่านั้นจริงๆ แล้วนำสิ่งที่มีอยู่ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก มาจัดสรรให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเรามากที่สุด ที่สำคัญจงอย่ายอมแพ้ เพราะการยอมแพ้จะทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นอาจจะรอให้เราค้นพบมานานแล้วก็เป็นได้
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่ คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ